กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับอาจารย์เพชรไพลินนะครับอาจารย์เพชรไพลินนะครับเด่นบนนะครับงวดนี้ให้หลักแปดนะครับเด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดนะครับชอบแปดงวดนี้จัดเลยนะครับ เด่นให้หลักเจ็ดหลักแปดหลักศูนย์มาแน่นะครับเด่นสุดให้หลักแปดนะครับ สามตัวนะครับแปดแปดแปด แปดห้าแปด แปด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 ห้าแปด สองตัวนะครับแปดแปดห้าแปดแปดแปดห้าแปดแปดแปดห้าแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์เพชรไพลินนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ มันหมาเฮงๆนะครับงวดนี้นะครับ ชอบแปดงวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับต้นมหาเฮงนะครับ ต้นมหาเฮงนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมสองตัวให้มานะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ลองนะครับห้า สอง ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า หก ห้า เจ็ด สามตัวนะครับท่านผู้ชม เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด แปด สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด แปด สอง เจ็ด ห้า หกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับต้นมหาเฮงนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ตามต่อเลยนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับสูตรใหม่ เค เค เลขนำโชคนะครับ เค เค เลขนำโชคนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมสามตัวให้มาสองชุดนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง หก ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง หกตัดสองตัวนะครับท่านผู้ชม สาม ห้า สาม หก แปด ห้า แปด หก เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สาม หก แปด ห้า แปด หก เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เค เค เลขนำโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับเฮงเฮงมันมันทุกทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ